หาก่อน ครูโอโออยู่ไหน นี่นะคะ นักเรียนได้ยินเสียงไหม
เพื่อนๆในชั้นประถมศึกษาปีท
ได้ยินครับ
โอเคนะเปิดเลยนะคะ
อินครับ
อยู่ในหน้าที่ 41 ในหนังสือเรียนภาษาพาทีของนักเรียนนะ โอเคเริ่มเลย
่ 5ไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายต่างยกนิ้วให้กิ่งว่ามีฝีมือในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ระดับแนวหน้าคนหนึ่ง จะไม่ให้กิ่งเก่งได้อย่างไรในเมื่อพี่ทศ
ครูคะหน้าที่41ใช่ไหมคะ
น้องซึ่งกำลังเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอนให้จนกิ่งมีความรู้ก้าวหน้าเกินหลักสูตรสามารถซ่อมเครื่องได้บ้าง ถึงแม้กิ่งจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์แต่กิ่งก็ไม่ชอบอยู่หน้าจอนานๆกิ่งกลัวสายตาสั้นสมองไม่ปลอดโปร่งเพราะขาดการออกกำลังกายกิ่งจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น กิ่งว่างอยู่หรือเปล่า
ครูครับหน้าอะไรครับ
ส่งอีเมลถึงป้ารัฐหน่อยถามป้ารัฐว่าอยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้างป้าสุจะไปเดือนหน้าแม่จะฝากไปให้
11 ค่ะ
ป้ารัฐคือพี่สาวแม่ที่ไปทำงานต่างประเทศส่วนป้าสุคือเพื่อนของแม่ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกชายที่ไปเรียนอยู่ประเทศเดียวกันกับป้ารัฐ
ครูอยู่ในนี้ด้วยนะคะนักเรียน มีตัวละครชื่อป้าสุด้วยนะคะ เป็นป้าแล้วนะลูกนะ
ครูอยู่ในนั้น
ยังอยู่ในหน้าที่
ป้าแล้วอ่ะ
41 นะคะ ยังอยู่ในหน้าที่ 41 นะลูกนะ
กิ่งก็เป็นธุระจัดการให้แม่อย่างเรียบร้อย
เก่งเก่ง ช่วยเสิร์ชหาคำ อารยชน กับ อนารยชน หน่อย
ใช้เวลาไม่นานกิ่งก็สืบค้นข้อมูลออกมาได้ อารยชนคือคนที่มีความสุขตั้งอยู่บน
นักเรียนในคลิปจะใช้คำว่ากิ่งเนาะ ตัวละครผู้หญิงเป็นกิ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าในหนังสือเรียนเราจะใช้คำว่าอะไร แพนนะ คนเดียวกันนะคะ แพนคนเดียวกัน
รากฐานของศีลธรรมและกฎหมายคนที่เจริญแล้ว อนารยชนคือคนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน
เก่งเก่ง ช่วยหาคลิปอาร์ตสวย ๆ มาทำหน้าปกด้วยนะ
เจ้าค่ะนายท่านข้าน้อยรับปฏิบัติ วันหนึ่งพี่ทศกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจนพ่อต้องถามขึ้น
เป็นอะไรไปล่ะทศ หน้าบอกบุญไม่รับเลย สอบตกเหรอ
ก็ยัยป่านเพื่อนผมน่ะสิ ชอบแชทดีนัก เอามาคุยอวดว่าได้แชทกับฝรั่ง แลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว ยัยป่านเห่อมากกว่าได้ฝึกภาษาโต้ตอบกันอีก อันเนี้ยดีจริง ภาษายัยป่านดีขึ้น แต่นี่สิ เฮ้อ
พี่ทศหยุดพูดเกาหัวแล้วหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มขาดจังหวะในการเล่าจนกิ่งทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศเล่าเร็วสิ
ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกัน ยังดีที่ยายป่านชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเข้าจริง กลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพลุ้ย เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ ยายสองคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก เพราะฝรั่งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ สองคนนี้เลยตกกระไดพลอยโจรเขาบอกว่าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆ สองคนนี้ก็พาไป พอกินเสร็จ ฝรั่งตบกระเป๋ากางเกงหาสตางค์ให้วุ่น แล้วบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย ทำหน้าตาน่าสงสาร ขอให้ยายป่านจ่ายไปก่อน แล้วจะคืนให้ทีหลัง ป่านกับฟางต้องเทกระเป๋ามารวมกัน โชคดีที่มีเงินพอจ่ายอ่ะ
โถเอ้ย แล้วนี่ยังจะคบกันต่ออีกไหม
โอ้ย สองคนนั้นน่ะสาปส่งเลย ตอนป่านจะไปเข้าห้องน้ำเจอพนักงานเสิร์ฟเขาเข้ามาบอกว่าฝรั่งคนนั้นน่ะอยู่พัทยาไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก หลอกอย่างนี้มาเยอะแล้ว โชคดีนะที่ป่านพาเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นคงถูกหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ รู้ไหมว่ายายป่านน่ะคว้าข้อมือยายฟางเพ่นตัวเปลวไม่ต้องล่ำลา ชาตินี้อย่ามาเห็นหน้ากันอีกเลย เก่งระวังนะ อย่าไปเที่ยวแชทกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วก็บอกพี่แล้วจะจัดการให้
กิ่งนั่งเงียบ ไม่อยากบอกใครว่ากิจกรรมสุดท้ายที่กิ่งชอบทำเมื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็คือการเข้าห้องสนทนาทางเว็บไซต์ เริ่มแรก กิ่งจะสนทนากับพี่ต่ายลูกป้ารัฐเป็นประจำ แล้ววันดีคืนดี ก็มีคนเข้ามาแทรกร่วมสนทนาด้วย จ๊ะเอ๋ขอคุยด้วยคนนะคะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ เรียนอยู่ปี 2 รักเด็ก ชอบฟังเพลง ไม่โกหก เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นมา ทั้งสามคนก็สนทนากันเป็นประจำ แต่ตอนหลังพี่ต่ายห่างไปหน่อย เพราะเรียนหนัก พี่เจี๊ยบใจดีมาก รักเด็กจริงอย่างที่ว่า มีคำแนะนำสั่งสอนที่ดีๆให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือการเรียน เรื่องเพื่อนชื่ออ้อนั่น พี่ว่าน้องกิ่งเฉยๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวพอเขาหายโกรธ เขาก็กลับมาดีเหมือนเดิม แต่ถ้าน้องกิ่งยิ่งโกรธตอบ เรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่าพอกิ่งทำตามคำแนะนำอ้อก็โทรมาขอโทษ คืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ กิ่งอยากรู้ความหมายของคำว่า คนเจริญกับคนโง่ พี่เจี๊ยบหาให้กิ่งหน่อยได้ไหมคะ สบายมาก พี่บอกได้เลย พี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญามา ท่านบอกไว้ว่า คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตน แต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับ คุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ โอ้โห ยอดเลยพี่เจี๊ยบ กิ่งมีแต่พี่ทศเป็นพี่ชาย เหนียวแน่น แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง ได้แต่ส่งรูปให้ดูกัน แต่แปลกที่รูปพี่เจี๊ยบจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบศิลป์ กิ่งไม่เคยมีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ ในบ้านมีเรื่องอะไร พี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบ วันนี้กิ่งนับสตางค์ในกระปุกออมสิน พี่เจี๊ยบเชื่อไหม กิ่งมีเงินตั้งเกือบ 6,000 แน่ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไป ไม่มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเคย กิ่งเหงามาก เคยคุยกันอยู่ทุกวัน หลังจากหายไป2 อาทิตย์ พี่เจี๊ยบก็กลับมา แม่พี่ไม่สบายมาก ลำพังเงินเดือนพ่อไม่พอค่ายา พี่ต้องไปทำงานพิเศษ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะผ่าตัดอาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของกิ่งไปรักษาแม่ก่อนไหม กิ่งผู้บริสุทธิ์ แสดงความมีจิตใจดี เอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะมาเอาเงินเด็กได้อย่างไร พูดกันอยู่นาน สุดท้ายกิ่งก็ชนะ ตกลงพี่รับก็ได้ แต่กิ่งต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะ พี่จะรีบหาเงินมาคืนกิ่งให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายวิธีการโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับกิ่ง เพราะกิ่งเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายหลายครั้ง หลังจากโอนเงินไปแล้ว จนเวลาผ่านไป3 เดือน ก็ไม่มีการตอบรับกลับจากพี่เจี๊ยบ กิ่งคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วกิ่งก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟัง พี่ทศไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว
โชคดีแล้วที่กิ่งไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไป หาใหม่ได้ แต่ถ้ากิ่งต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันได้ระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะน้อง
จริงๆ อย่างที่พี่ทศว่า เงินทองของนอกกาย ถ้าไม่ตายเสียก็หาได้ แต่ที่เสียใจและเสียดาย คือความดีที่มีให้ ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัว
ค่ะขอบคุณ ครูโอด้วยนะคะ เรียบร้อย เป็นไงนักเรียน เรื่องภัยเงียบเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนไหมคะ
ใกล้ตัวค่ะไม่
ใกล้ตัวครับ
ใช่เรื่องนี้ถ้านักเรียนได้เรียนออนไซต์นะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ครูจะสอนแล้วก็เน้นย้ำเยอะมากเลย เพราะว่าตอนนี้เรื่องภัยเงียบเนี่ยเขาพูดถึงภัยที่มากับอะไรคะ การ
หลอกลวง
สังคมออนไลน์หรือเปล่าครับ
การ เล่นอะไรคะออนไลน์ใช่ไหม เป็นภัยที่มากับในรูปแบบของการเล่นออนไลน์ ซึ่งตอนนี้นักเรียนเล่นไหม เล่น มี Facebook มี
ครับ
LINE ใช่ไหม บางคนมี Twitter บางคนมีอะไร มี TikTok ใช่ไหมคะ มี IG นักเรียนเดี๋ยวนี้เนาะป.5 แล้วนักเรียนก็มีแบบว่า เป็นผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในอย่างในเรื่องนี้นะคะเขาก็พูดถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออะไรในหนังสือเรา ชื่อแ
แทนครับ
ก็เป็นตัวแทนของนักเรียนเนาะเขาก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของนักเรียน ชั้นป.5 ที่มีพี่ชายหนึ่งคนพี่ชายเก่งมากชื่อพี่ทศเพราะว่า พี่ทศเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องคอมพิวเตอร์แพทก็เลยเก่งคอมพิวเตอร์ด้วยคราวนี้ปัญหาของเขาก็คือเหตุการณ์แรกเลยเพื่อนนะคะเพื่อนของแพนก็คือป่านกับใคร ป่านกับใครคะ ป่านกับฟาง ป่านกับฟางถูกอะไรคะถูกฝรั่งหลอกเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปคุยแชทกับฝรั่งคนหนึ่งที่รูปโปรไฟล์เป็นไงลูก หล่อมาก
นุ่มหล่อ
ใช่รูปโปรไฟล์หล่อมากแต่จริงๆแล้วพอมานัดเจอกันตรงปกไหม
อ้วนพุงเลยครู
ไม่ครับ
ไม่ตรงเป็นฝรั่ง
ไม่ตรง อ้วนท้วมสมบูรณ์ครับ
เป็นฝรั่งที่อ้วนพุงพุยแล้วสองคนนี้ก็โดนฝรั่งหลอกอะไรคะ
หลอกให้จ่ายเงินครับกินค่าอาหาร
หลอกจริงๆครับ
หลอกให้จ่ายเงินค่าอาหารเหตุการณ์แรกเนี่ยนะคะสามารถสอนนักเรียนได้ว่าอะไรนักเรียนเล่น
ครับผม
Facebook ทุกคนมี Facebook ใช่ไหมโปรไฟล์
ไม่มีครับ
ผมไม่มีเฟซบุ๊กผมไม่มีครับครูครับ
ของนักเรียน โปรไฟล์ของนักเรียนอย่างเงี้ยนักเรียนคุยกับใครเนี่ยเขาก็จะเอารูปของตัวเองที่สวยหรือบางคนไปเอารูปของใครก็ไม่รู้มาเป็นโปรไฟล์ของเรานะคะพอนักเรียนเห็นรูปโปรไฟล์เฮ้ยคนนี้หน้าตาดีนักเรียนไปคุยด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนหลอกได้เหมือนในข่าวนักเรียนรู้จักเสี่ยชัดไหม
รู้จักเอก
อื้อหือรู้จักครับผม
สายเปย์นะ
เสี่ยชัดสายเปย์ใช่ไหมคะอันนั้นก็ถูกผู้หญิงหลอกเหมือนกันแต่ว่าข่าวล่าสุดเพิ่ง 2-3 วันนี้เองเป็นคุณลุงก็โดนสาวทาง Facebook หลอกเหมือนกันเพราะว่าสาวนี่นะคะ
ใช่ครูเห็นใคร
เห็นข่าวใช่ไหมลูก
ไม่หลอกไม่หลอกตรงปก
เอารูปโปรไฟล์ของผู้หญิงคนนึงสวยมากเลยมาคุยกับคุณลุงแล้วก็หลอกให้คุณลุงโอนเงินนู่นนี่นั่นให้ถามว่าเคยเจอกันจริงๆไหมแทบไม่เคยเจอถ้าเคย่เจอก็คือแบบไม่ตรงปกไม่เหมือนในรูปอย่างนี้นะคะแต่กว่าจะรู้ว่าตัวเองโดนหลอกก็เสียเงินไปเยอะแล้วอันนี้นะคะก็เหมือนกับ
เห็นครับ ไม
ป่านกับยายฟางที่โดนฝรั่งหลอก แต่เขาโชคดีแค่ว่าโดนหลอกแค่จ่ายค่าอาหารกลางวัน ไม่ได้โดนหลอกไปข่มขืนทำร้ายร่างกายหรือว่าทำให้เสียชีวิตนะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่โชคร้ายไปนะคะ พอจบเหตุการณ์ของป่านกับฟางแล้วก็มาถึงตัวละครหลักของเรื่องก็คือ แพน แพนโดนใครหลอกคะนักเรียน
เจ็บครับ
พี่เจี๊ยบอ่ะพี่เจี๊ยบเนี่ยโปรไฟล์เขาเนี่ยรูปชัดไหมไม่ชัดใช่ไหม
คน ชัด
โปรไฟล์เขาเนี่ยรูปไม่ชัดแต่ว่าในระหว่างที่คุยกับป่านที่คุยกับแพนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำไมคะใจดีเขาบอกนะเขาเป็นคนใจดีรักเด็กแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเป็นพี่สาวของแพนได้นะคะก็คือปรึกษาทุกอย่างพยายามหลอกให้แพนไว้ใจเชื่อใจเขาโดยคุยติดต่อกันนานเลย นานเลยนะคะจนแพนเชื่อใจแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยให้พี่เจี๊ยบฟังนะเหตุการณ์นั้นก็คือเรื่องของการเก็บออมนะเก็บออมเงินในกระปุกของตัวเองเนี่ยมีถึง 6,000 บาทเลยเป็นความภูมิใจใช่ไหมเป็นความภูมิใจเขาก็เลยบอกพี่เจี๊ยบว่าเนี่ยแพนเก็บเงินออมสินได้ตั้ง 6,000 กว่าบาท ปรากฏว่าในระหว่างนั้นพี่เจี๊ยบก็หายไป2 อาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาอีกทีนึงบอกว่าไปไหนมานะ พี่เจี๊ยบหายไปไหนมา
เอยแม่ป่วยค่ะ
ป่วยนะ
แม่ป่วยครับ
แม่ป่วยหนักตัวเองไม่มีเวลาเงินเดือนของคุณพ่อก็ไม่พอรักษาพยาบาลคุณแม่ตัวเองก็ต้องไปทำไมคะหาเงินทำงานพิเศษก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพอแพนได้ยินแบบนั้นนะก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรคะสงสารแล้วก็อยากช่วยเนาะเพราะว่าเห็นว่าพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวที่สนิทแล้วก็ไว้ใจได้ก็เลยโอนเงินเก็บของตัวเองทั้งหมดเนี่ยผ่านธนาคารตู้ธนาคารคือ
แม่ป่วย
ATM อะนักเรียนเนาะนักเรียนเคยโอนไหม
ไม่ค่ะไม่เคย
มันก็
เคยครับ
เลย
ผมเคยเห็นแม่โอนเข้าบัญชี
ใช่เดี๋ยวนี้การโอนเงินสะดวก
เคยไป
ไม่ต้องไปถึงธนาคารไม่ต้องไปเขียนใบฝากใบถอนเดี๋ยวนี้โอนผ่านมือถือก็ได้โอนผ่านตู้ ATM ก็ได้นะคะแพนก็ ไปโอนเงินเนี่ยให้พี่เจี๊ยบปรากฏว่าได้ไปปุ๊บ2 อาทิตย์พี่เจี๊ยบหายไปเลยเนาะหายไปเลยจนมารู้ตัวอีกทีว่า
โดนหลอกโดนหลอกจากจักรวาล
ใช่
โดนหลอกทั้งจักรวาลเลยครู
ตัวเองต้อง โดนหลอกแน่ๆก็เลยไปปรึกษาพี่ทศปรากฏว่าพี่ทศเนี่ยได้ดุด่าว่ากล่าวไหม ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่
เป็นการปลอบใจพี่เป็นการปลอบใจแทนว่าไม่เป็นไร มันก็คือเสียเงินไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็ยังหาใหม่ได้แต่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายหรือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรง พี่ทศก็เลยสอนแทนว่าภัย ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งใช่ไหมมันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวถูกต้องไหมคะ แล้วนักเรียนลองช่วยกันสรุปสิคะว่าทำไมแพนถึงโดนพี่เจี๊ยบหลอกได้เพราะอะไรนักเรียนคิดว่าทำไมแพนถึงโดนพี่เจี๊ยบ
เพราะว่าพี่ ตกสวยๆนะครู
เพราะว่าอะไร
เพราะโดนหลอกครับ
ความสนิทสนมครับ
ความสนิทสนมเกินมากเกินไปครู
เพราะว่าแพน
สนิทสนมจนเชื่อใจครับ
เพราะว่าแพนเนี่ยไว้ใจเชื่อใจ คนแปลกหน้าใช่ไหม เขาเรียกว่าคนแปลกหน้าไหมพี่เจี๊ยบเนี่ยเราเคยเห็นเป็นตัวตนไหมมาเจอกันไหมไม่เคยเราคุยกันทางโซเชียลเฉยๆใช่ไหมคะ
ไม่
อ่ะอันเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนมากเลยเพราะว่านักเรียนทุกคนอะ ส่วนใหญ่อะใช้คำว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็เล่นโซเชียลเนาะพวก LINE พวก Facebook เนี่ยหลักๆสองอย่างนี้ใช่ไหมคะ LINE อย่างเงี้ยนักเรียน
ผมไม่มีหมดเลยครับ
ก็จะเอารูปโปรไฟล์ตัวเองขึ้นใช่ไหมด้วยความที่นักเรียนเป็นเด็กนักเรียนก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรใสๆซื่อๆนะคะไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรแต่ถ้าเป็นคนที่ผู้ใหญ่เนาะบางทีอ่ะรูปโปรไฟล์ที่เราเห็นว่าแบบ คนนี้หน้าตาดีจังเลยแล้วเขาก็เข้ามาคุยเข้ามา add เป็นเพื่อนเนี่ยนักเรียน บางทีอ่ะเขาก็อาจจะมาหลอกลวงเราหรือนักเรียนดูข่าวไหมจะโดนแบบเจอกันใน Facebook แล้วไปนัดเจอกันแล้วสุดท้ายก็คือโดนปล้นจี้ชิงทรัพย์หรือว่าโดนข่มขืนหรือว่าโดนฆ่าอย่างเงี้ยนะคะก็มีข่าวให้เราเห็นเยอะแยะเลยดังนั้นเนี่ยคุณครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่า อะไรรู้ไหมคือนักเรียนน่ะป.5 เนี่ยเริ่มเป็นสาวแล้วผู้หญิงเนาะก็เริ่มเป็นสาวแล้วส่วนผู้ชายก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะก็อยากให้นักเรียนเนี่ยใช้เทคโนโลยีหรือสื่อต่างๆพวกนี้ ให้มีความระมัดระวัง หนึ่งสิ่งเลยที่นักเรียนห้ามไปพบ ก็คือคนที่เราไม่รู้จัก หรือคนที่เราเพิ่งจะได้คุยกับเขาทาง Facebook ทาง LINE ถ้านักเรียนจะมีการนัดเจอกันควรที่จะบอกผู้ปกครอง หรือ บอกผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจได้เพราะตอนนี้มันน่ากลัวมากนักเรียนเนาะคนตกงานก็เยอะใช่ไหมคะโจรก็เยอะจี้ปล้นชิงฆ่าก็เยอะถามว่าทำไมคุณครูพูดมันน่ากลัวจังมันน่ากลัวจริงๆนักเรียนครูก็เคยผ่านแบบจุดอะไรแบบนี้มามากเลยเหมือนกับว่าเราอะ
ใช่ครับ ใครก็ไม่ รู้
เล่น Facebook ใหม่ๆใช่ไหมคะมันก็จะมีคนหน้าตาแปลกอะ หน้าแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักมา add friend เยอะมากเลยตอนนั้น
ใช่ครับมีใครก็ไม่รู้แอดแม่ผมแต่รูปโปรไฟล์สีดำ
ใช่ไหม ใช่ นักเรียนครูอะก็คือช่วงแรกที่ครูเล่นนะครูก็จะแบบเห่อมากเลยเราก็รับทุกคนจนเพื่อนครูเต็ม แล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่แบบนี่มันจะเหมือนมีคนมาแฮก พยายามเข้าระบบแฮ็ก Facebook ของเราอะนักเรียนเคยเห็นไหมที่แบบอยู่ๆเฮ้ย Facebook เราเข้าไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนรหัสไปเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เคยนะคะจนครูต้องมาแบบ
ผมก็เคยครูใน Roblox นะครู
เออ
ผมก็เคยนะครับครู
เราก็เลยต้องมาคัดคนน่ะที่เป็นเพื่อนเราอ่ะที่เรารู้จักจริงๆอ่ะเอาไว้ใครที่เราไม่รู้จักอ่ะเราก็เพื่อนลบเพื่อนลบเพื่อนโดยเฉพาะชาวต่างชาติอีพวก เป็นพวกภาษาเกาหลีภาษาอินเดียอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากนักเรียนเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องอยู่ดีเข้าใจป่ะนักเรียนแล้วเราก็คิดซิว่าเอ๊ะเขาจะมา add friend ของเราทำไมพวกนี้มันแฮกเก่งนักเรียน เหมือนเขาแฮ็กแล้วก็เอา Facebook ของเราไปหลอกคนอื่นอย่างนี้นะคะก็เคยมีข่าว นักเรียนก็เคยมีข่าวนะคะดังนั้นนักเรียนก็ระมัดระวังนะเรื่องนี้คือสอนให้รู้ว่า ภัยอ่ะที่มันเป็นอันตรายต่างๆมันอยู่รอบตัวเราเลยมันบอกไหมคะว่าเธอจะโดนหลอกแล้วนะเดี๋ยวฉันจะหลอกเธอแล้วนะบอกไหมไม่บอก
ไม่
ไม่บอก
ไม่บอกเลย
ครับ
ใช่ป่ะเราจะรู้ก็ต่อเมื่ออ้าวโดนหลอกแล้ว
รอแล้ว
เสียเงินแล้วอย่างเคสที่ดังๆเลยนักเรียนก็คือเด็กมัธยมใช่ไหมคะที่ถูกหลอกซื้อ
โดยซื้ออาสมาร์ทโฟน
iPhone จำได้ไหม
ไอ
รุ่นใหม่
แล้วเขาก็
โฟน
ราคารุ่น10,000
ทำไงคะ ใช่
อ่
แล้ว
บล็อก
เขาก็ไม่ได้สินค้าใช่ไหมแล้วเขาก็ทำไงนะคะ
เขาไม่ได้ศึกษา
แล้วเขาทำอะไรเขาผูกคอตัวเองหรืออะไรนะ เสียชีวิตอะใช่ปะ
เองหนีเหรอครู
ฆ่าตัวตาย
ใช่แล้วเขาฆ่าตัวตายนะเรียนคิดดูดิมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากๆเลยใช่ไหมคะด้วยความที่ว่าเด็กใฝ่ดีอยากจะมีเครื่องมือในการเรียนออนไลน์เนาะและพ่อแม่ก็ไม่มีกำลังมากโอ้ใช่ในข่าวตอนนั้นดังมากพ่อแม่ไม่มีกำลังมากอะก็เลยไปเลือกซื้อสินค้า
อ๋อผมเคยเห็นอยู่ เขาชกตายครับ ผมจำได้
ไปซื้อสินค้ามือสองปรากฏว่าโอนเงินไปให้เขาแล้วเขาก็ไม่ได้ส่งสินค้ามาเขาก็บล็อกทุกช่องทางก็เลยรู้ว่าตัวเองโดนหลอกแล้วก็เสียใจด้วยเอาเงินของพ่อแม่มาแล้วก็โดนหลอกแบบนี้เขาก็เลยทำไมคะฆ่าตัวตายใช่ปะ เขาก็เสียชีวิตใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
เลยครับ
ใช่นักเรียนบางทีมันก็แบบเนี่ยเห็นไหม
เขาชกตายเลย
ว่ามันน่ากลัวทุกอย่างตอนนี้นะคะสิ่งที่ครูอยากจะสอนนักเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในปัจจุบันเนี่ย กับในอนาคตเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งในระดับที่แบบโหเก่งมากฉันเรียนเก่งมากแต่ขอให้นักเรียนเนี่ย สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้มีทักษะการใช้ชีวิตเอาตัวรอดในสังคมได้เพราะว่า
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
ใช่เอาตัวรอดในทางที่ถูกด้วยนะ
ใช่ไหมครู
อย่างเช่นเมื่อนักเรียนเจอปัญหานักเรียนสามารถหาทางออกหรือแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยตัวเอง บางคนเรียนเก่งเรียนสูงแต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาแล้วไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้กลับไปเลือกทางออกโดยการฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้กินยากระโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นลูกศิษย์ครูหรือว่าเป็นคนที่ครูเคยอบรมสั่งสอนนะครูจะเสียใจมากๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ในสังคมที่มันไม่ได้สวยหรูไงมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในโรงเรียนที่นักเรียนจะเจอแค่นี้แต่ในชีวิตจริงอ่ะเราใช้ชีวิตอยู่กับสังคมขนาดใหญ่ไงคะครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยรู้จัก การใช้ชีวิตเอาตัวรอดในสังคมเพราะต่อไปในอนาคตนักเรียนจะเจอคนเยอะแยะเลยหลายประเภทเลยนะคะจะเจอแรง
หลายที่เราโตไปก็จะเจอ
ใช่จะเจอแรงกดดันเจอปัญหา
หลาย
เจออุปสรรคอีกเยอะหนึ่งอีกเยอะเลยถ้านักเรียนไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยนักเรียนก็อาจจะทำไมคะ ทำอะไรที่มันคิดสั้นน่ะเนาะได้นะคะอันนี้ครูสุก็ฝากไว้เรื่องภัยเงียบนะมีปัญหาอะไรให้ปรึกษาผู้ปกครองเป็นหลักนะคะเพราะสุดท้ายแล้วพ่อแม่ไม่มีวันฆ่าเราแน่นอนนะ โอเคต่อไปจบเรื่องภัยเงียบใช่ไหมคะภาระงานของนักเรียนเหมือนเดิมเลยทักษะภาษา แบบฝึกหัดที่3หน้าอะไรคะนักเรียน20
20ค่ะ
20อ่ะหน้า20เปิดมาเลยนะคะมี5ข้อเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายทีละข้อให้ฟังนะนักเรียนก็ฟังนะคะ
ครับรอบนี้คุณพูดช้าๆหน่อยนะครับผมฟังตามไม่ทันครับ
ถ้าตามไม่ทันก็คือ ให้นักเรียนฟังก่อน
ย้อนหลัง
ฟังให้เข้าใจก่อนแล้วก็ เรากลับมาเขียนไม่ใช่ว่าครูพูดแล้วนักเรียนก็เขียนไปด้วยนักเรียนก็จะไม่ได้ข้ออื่นเลยใช่ไหมคะหรือถ้านักเรียนไม่ทันจริงๆนักเรียนก็มาดูคลิปย้อนหลังกอไปให้ช่วงท้ายก็ได้ นะคะ อ่ะ
ผมต้องตาม
ข้อที่ 1ส่วนใหญ่คำตอบในแบบฝึกหัดอ่ะ
หน้าที่เท่าไหร่นะครับครู
มันก็จะอยู่ใน หนังสือเรียนอยู่แล้วนะคะหน้าที่10ค่ะ อ่ะหน้าที่10เปิดเลย
ไปแล้วครับ
โอเคข้อที่1ทำไมแพนจึงมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกินกว่าหลักสูตรที่เรียนเพราะอะไรคะ
แล้ว เพราะว่า
เพราะว่าแพนมี
พี่ทสอน
พี่ชายคนเดียวสอน
พี่ชาย
ถูกต้องเพราะว่าแพนมีพี่ทศที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นคนสอน นะเพราะว่าแพนมีพี่ชายที่ชื่อว่าพี่ทศ ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นคนสอน นะคะ คำตอบมันอยู่ในหน้าที่41แต่ลูกย่อหน้าที่2 ข้อที่2นะคะการแชทของแพนกับพี่เจี๊ยบทำให้มีผลอย่างไร ทำให้
สนิทสนมมากขึ้น
แพนถูกพี่เจี๊ยบทำไมคะ หลอกเอาเงิน
ถูกหลอก
ถ้านักเรียนพบข้อ3นะถ้านักเรียนพบเหตุการณ์เช่นเดียวกับแพนนักเรียนจะทำยังไงเหตุการณ์ในที่นี้หมายความว่าโดนหลอกอะ โดนคนอื่นหลอกไปอะหลอกเงินไปนักเรียนจะทำยังไงคะ
เกิดที่เขาทักหาผมผมก็จะบล็อกเฟซเลย
นักเรียนก็เมื่อเกิดปัญหาคือโดนหลอกไปแล้วเนาะนักเรียนก็อาจจะบอกว่า
ถ้าเป็นอินเดียหนูก็จะภาษาอินเดียก็เขียนไปเลยค่ะ
<laughs> ก็บอกว่า ข้อ3นะถ้านักเรียนพบเหตุการณ์เช่นเดียวกับแพนนักเรียนจะทำยังไงก็ปรึกษา
ปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาผู้ปกครอง
ปรึกษาผู้ปกครองนะคะปรึกษาผู้ปกครองนะข้อที่3
โอเคครับ
ข้อที่4เหตุการณ์ตอนใดของเรื่องที่สอดคล้องกับชื่อเรื่องภัยเงียบเหตุการณ์อะไรคะเหตุการณ์ที่1นะก็จะมีเหตุการณ์ของยายป่านกับฟางที่ถูกฝรั่งหลอก และเหตุการณ์ที่2ก็คือเหตุการณ์ของแพนที่ถูกพี่เจี๊ยบหลอกนะคะมี2เหตุการณ์นักเรียนจะตอบครบทั้ง2เหตุการณ์เลยก็ได้หรือว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้มา1ข้อความพร้อมยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เหมาะสมในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะเขาจะให้ข้อความมา2ข้อความข้อความแรกก็คือเงินทองของนอกกายถ้าไม่ตายเสียก็หาได้กับเหตุการณ์ที่2กับข้อความที่2นะคะคือความดีที่มีให้ถูกภัยเงียบเข้ามาทำร้ายโดยไม่ทันตั้งตัวเขาให้นักเรียนเลือกมา1ข้อความ บางคนเลือกข้อความที่1หนูก็เลือกเขียนข้อความที่1มานะว่าเงินทองของนอกกายถ้าไม่ตายก็เสีย ก็หาได้นะคะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ประกอบก็คือเหตุการณ์ของ ป่านกับฟางที่โดนฝรั่งหลอกให้ออกค่าอาหาร นะ กับข้อความบางคนบอกครูขา หนูชอบข้อความที่2ค่ะนักเรียนก็เขียนข้อความที่2ออกมาก็คือความดีที่มีให้ถูกภัยเงียบเข้ามาทำร้ายโดยไม่ทันตั้งตัวเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับข้อความนี้ก็คือเหตุการณ์ของแพนที่ถูกพี่เจี๊ยบหลอกนั่นเอง นะคะข้อที่5นักเรียนเลือกข้อความใดข้อความหนึ่งเท่านั้นพอเข้าใจไหมคะครบ5ข้อแล้ว มีใครสงสัยข้อไหนไหมเอ่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
หรือว่าจะให้
ไม่ครับ
ไม่มีครับ
อธิบายอีกข้อหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะนักเรียนครูตรวจการบ้านนักเรียนแล้วคือบางคนทำงานสะอาดเรียบร้อยมากเลยครูก็ขอชื่นชมนะคะแต่บางคนทำงานคือสกปรกมากครูก็อยากให้นักเรียนปรับปรุงนะคะแล้วก็ลายมืออ่านยากมากเลยนักเรียนบางคน บางคนใช้ไม้บรรทัดไม่ได้อีกเอามือขีดเส้นอีกโอ้ไม่น่ารักเลยนะคะนักเรียนต้องทำงานให้เรียบร้อยนะแล้วถ่ายรูปอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะชื่อของตัวเองพิมพ์มาด้วยนะ ส่งในอัลบั้มภาษาไทยเท่านั้น นักเรียนอย่าส่งในแชท หรือไม่ต้องส่งมาส่วนตัวนะคะ เพราะว่าตอนตรวจมันอาจจะตกหล่นได้ครูจะตรวจในอัลบั้มเป็นหลัก นะ เข้าใจไหมลูก
ครับครับ ครับ
แล้วก็
เข้าใจครับ
ทำส่งเฉพาะในส่วนที่คุณครูให้ทำนะ อันไหนที่คุณครูยังไม่ให้ทำแต่นักเรียนสามารถทำได้นักเรียนก็ทำเองก่อนได้
ครับ
แต่ไม่ต้องถ่ายรูปส่งคุณครูนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เข้าใจไหมคะ
ใจครับ
โอเค ใครสงสัยอีกไหมลูกจะให้ครูอธิบายเพิ่มมีไหม
ไม่สงสัยแล้วครับ
ถ้าไม่สงสัยแล้วเรามาเจอกันอีกทีคือวันพฤหัส เนาะวันพฤหัส
ครับ
ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างตอนนี้ที่โรงเรียนอากาศอึมครึมมากเลยไม่มีแดดเลยนักเรียน มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อยากให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะ ไหนจะสภาพอากาศไหนจะโรค อยู่ยากจังเลยใช่ไหมคะ
ประเทศไทยอยู่นอก
รักษา
ใช่ครับ
สุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เจอกันในการเรียนออนไซต์นะคะ โอเค
ประเทศไทยต้องชนะ
ครับผม
นั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ประเทศไทยนะครับ
เจอกันในวันพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
ประเทศไทยต้องชนะ
ครูครับ